ไปนะฮะ
ครับ
เหมือนเดิมนะฮะไฟแดงขึ้นทีละคู่
ครับ
ถึง5ระดับ ระหว่างก่อนดับใครขยับ โดน
ไปเลยโดน jump start
ครับ
ครับ
ห้ามนะครับห้ามทำตัวเป็นรุ่นใหญ่ไฟกระพริบนะฮะ
ครับ
ไฟกระพริบมา1ครับ2ครับ3ครับ4ครับ5พึบออกสตาร์ทมาโอ้โหสวยงาม นายน้ำบอกว่าโอเคกดไลค์สตาร์ทพร้อมสวย
สตาร์ทเคลียร์
เอกสิทธิ์เหรอเอกสิทธิ์เหรอขึ้นมา2แล้วเหรอเนี่ย โอ้โห แล้วรีบไปไหนเนี่ย
ต้องรีบครับ
อ๋อเหรอ
ออสลิควิโมลี่ครับตอนนี้99ออกมาแล้วครับบุญยางออกแล้วสำริด
เป็นอะไรไม่รู้นะเมื่อกี้เนี่ย
สตาร์ทไม่ติดแบตเตอรี่หมด
ออกมาแล้วออกมาแล้วเฮ้ย
คิดถึงคลังแบตเตอรี่นวมินทร์แล้วนะ
ถูกต้องส่งทั่วกรุงเทพ
ขอบคุณครับพี่
พัทยาก็ส่งนะ
ครับผม
บอกมาส่งรถทัวร์ให้แล้วไปรับถูกไหม
ครับ ครับ จะรู้สึกดำๆหน่อย
เออ
<laughs> ไม่เขาบอกว่าควัน
อ๋อควันรุ่น
ดำไม่ได้ดำไม่ได้รุ่นนี้
ไม่ได้ไม่ได้ ดำต้องอยู่ในกรรมการเลยนะ
กรรมการเขาจะคอยมอนิเตอร์อยู่
ครับ แม่พุ่งทะยานออกมางี้เลย แสดงว่า เป็ดปักกิ่งต้องอร่อยแน่นอน เขาบนไว้นะ เมื่อวานมีคนแก้บนรู้ป่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวจะบอกว่าใครมั่ง ที่บนรอบวิ่งรอบช้างอ่ะ
นี่สวัสดีพี่พิธีกรทั้งสองนะครับพี่ดีพี่ตีดูบัก
อ๋
สวัสดีพี่ตีครับสวัสดี
อนี่เว็บอะไรนะแว็กซี่
พี่ตีดูบักสุดยอดโป๊ก
พี่ตีแว็กซี่ครับ แต่เดี๋ยวก็เจอเขาที่ภูเก็ต
ครับ
โอ้โห81ขึ้นมานี่ยาวเลย
โอ้ ยาวจริง
เอาละ3คัน1 2 3 2 3 4ไล่อยู่นะ
โอ้ยออส ครับ ออสเหนื่อยครับออสเหนื่อย
ใช่ไหม
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โหรู้สึกว่าแรงมากนะ
ครับ
หลินปินนี่จูงสุดยอดเลยนะ จากอันดับที่ไหนนะ3ใช่ไหม4 4ขึ้นมาเลย เอาเราเป็นไงมั่งเป็นไงมั่งเบอร์ก็9อยู่ ยังออกมาได้อยู่นะ
ครับ ไปยาวๆตอนนี้ครับ81 39ครับอันดับที่1กับ2ครับมาสู่รอบที่2แล้วครับณขณะนี้ ช่วงโค้งนี้ไม่มีอะไรครับที่12ยัดยาวๆ ทิ้งยังไม่ค่อยขาดครับ มาเลยมาเรื่อยๆเลย ดันกันไปเรื่อยๆ
หมายเลข39จะไปขายชุดแข่งนั้นรีบ เราแซงเบอร์81ให้ได้เลยเนี่ย
ครับ
หมายเลข92ครับโดนฉลนพลผลลูกอินเดียไล่ประกบละ
ครับ ก็
สิงห์นองนาเจอกิ่วพัทยาครับ
มีทั้ง ครับมีทั้งเชฟมีทั้งอีซูซุมีทั้งนิซูมีทั้งโตโยต้านะครับ
ครับ ครับโนนิสัน
โนนิสสัน
แอนพาพา
โนฟอร์ดด้วย
มาด้า
เครื่อง 2,500 ซีซีครับดีเซล common rail ไม่มีการใช้ 2007 2008 3,000 3,200 ไม่มีครับ 2,500 ล้วนๆ ไปยาวๆ
มวลหมู่นักแข่งกระบะเนี่ย เขาต้องการอะไรรู้ป่ะ
อะไรครับ
เขาต้องการให้ฟอร์ดลงมาเล่น
เล่นไม่ได้ครับ
นี่ไงลิควิดโมลี่เบอร์39 ใช่ไหม
โอ้โหออสโอ้โหออส
เข้าไปที่ท้ายของ
เบอร์ 81นี่อันดับ1กับ2ครับกล้องอยู่ในอันดับ2กำลังจับภาพอันดับ1อ้าวเป๋หน่อยนึงโอ้ย
ป๊อป ครับ ป๊อปคาสโนวาครับ
ครับเป๋นิดนึงนี่จังหวะเพี้ยนปั๊บไปเลยครับ
เป๋ไหมเป๋ไหมเข้าลายนะ
ครับลายเพี้ยนหน่อยเดียวโอ้โห
ปั๊บ ห่างเลยไหม
ยืดเลยใช่ครับ เห็นชัดเจนครับ อื
ไตตันนะ
อฮึ
ไล่อยู่เข้ามาข้างหน้าคือโค้งขวา โอ้โหลายแม่
โอ้ลาย81นี่โหดมากครับลายเป๊ะ
โอ้ยเขาเป็นคนโหดอยู่แล้ว
มากๆขับลายเป๊ะมาก
ไปไหน พกแส้
เหรอ
กับโซ่กุญแจมือ
โอ้โหเป๊ะจริง
ครับ มาเข้าไป
โอ้โห เนียนมากครับกิฟแต่ละกิฟ
เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้ เดี๋ยวก็โดนครับเดี๋ยวก็โดน
ขวา
พยายามดันเข้ามาเอาทางตรงมาดันหน่อยถึงไม่ถึงไม่ถึงถึงไม่ถึงถึงไม่ถึงทางตรงโอ้ไม่ไหว
ขวา ขึ้นประกบขึ้นประกบ โอ้โห
เอาดันต่ออีก2โค้งครับทางตรงๆยาวๆ
อันนี้โดนแน่เลยอ๋อยางเกือบไปเกือบไป
มา ไททันจะไปไหวไหมไททันอ้าวออสเอเทคขึ้นมาทางตรงครับเกียร์4มาเกียร์5สับเข้าโค้งขวาหน่อยโค้งขวาตบมาขึ้นแล้วครับขึ้นเรียบร้อย39โอ้โหเครื่องแรงกว่าครับ โอ้แต่ไปไปมาครับตอนนี้เอกลักษณ์นาคเกิดเบอร์16ขึ้นมาเหมือนกัน
ใช่ไหมอ้าว
ใช่
46เป็นไร
46 โดน
อ๋อมารยา
ลัดแท็กวิ่งลัดแท็ก
อืม
ออสล่วงครับแหมมาแป๊บเดียวเจอ16ดันมาแล้วครับ
มาแล้วสิที่สำคัญใครขึ้นมาอีกคันหนึ่งแล้ว
92ทรงศักดิ์ก็มาเหมือนกันครับรีโวมาแล้ว เอามาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไร
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
โอ้โห
เอาคืนมาได้นะป๊อปนี่โหดนะ
โหดมาก บอกแล้วว่าลาย81นี่เนียนมาก ความเร็วอาจจะใกล้เคียงกันแต่ว่าเรื่องลายนี่สำคัญครับ
เอกสิทธิ์เกียงกมล ประวัติผมรู้มา
ครับ
ชอบกินหูฉลามที่เฉลิมบุรี แล้วก็ปลาหิมะนึ่งซีอิ๊ว
ครับ โอ้ขึ้นมายาวๆเลยครับโอ้โหแรงมากครับเบอร์16อู้ดูครับดูดไปดูดมาตอนนี้ออสล่วงมาอยู่3ครับก็เลยจับภาพของอันดับ1กับ2สังเกตดูครับโอ้โหลาย
ครับ อันนี้จับเปลี่ยนเลยใช่ไหม
16ลายโหดครับดูครับโอ้โหชิดกว่าใช่
ตอนแรกจับคันเดียว ตอนนี้จับสองคันแล้ว
2 คันครับ16มีโอกาสครับถ้าเกิดว่าไม่พังซะก่อนเพราะว่าการเข้าลายนี้น่าจะเร็วกว่าครับพี่
เฮ้ย อย่าไปพูดคำนั้นเดี๋ยวก็ไม่ชอบ
มันก็เป็นอย่างนั้นแหละพี่เราก็ต้องดูตามสิ่งที่เรียกว่าสถิติ
<laughs> ไม่พังมาก่อนแล้วมีแล้ว
โอ้โห ผมว่าตอนนี้ลายแคบๆแบบนี้16ได้เปรียบครับ
เหรอ
81เขายังเป็นลายแบบลายแบบนิ่มๆแต่ว่า16นี่ลายแบบโหดมาก
ยังไงวะนิ่มๆอ๋อโดนนัวเนียนๆอะไรงั้นเถอะ
เดี๋ยวพี่ลองดูดิ เข้าแคบกว่าทุกอย่างครับเป็กชิดกว่า81นี่ไปแบบเนียนๆโอ้โหดูครับดูดกันแล้วตัดภาพมายางเอาโค้งขวาหน่อยเร็วๆไวเลสอย่าหลุดอย่าหลุดดันเข้ามาเบรกกักหน่อยเข้าลายนี้ทางตรงผมว่าคู่นี้ทางตรงมีลุ้นครับเดี๋ยวดูครับ16กับ81ครับหัวเหมอครับไปแล้วครับลายเป็น16แล้วครับตอนนี้ลายน่าจะเป็นของ16แล้วครับ16น่าจะขึ้นแล้วครับเรียบร้อย โอ้โหสุดมากแล้ว92แซงมาเป็นอันดับ3แล้วครับ92ขึ้นมาเป็นอันดับ3 แล้ว
อีก 9รอบ
จ้ะ
เอาอยู่หรือไม่อยู่
โอ้โหเครื่องแรงมาก16วันนี้สดจริง มาเดี๋ยวดูครับ81ไม่ยอมครับ81ขึ้นมาครับขึ้นมาแล้วลายเป็นของ81ครับอันนี้ ตบมาแบบนี้16ต้องยอมยกหน่อยนึงแล้วค่อยมาดันต่อ โอ้โหแลกกันหมัดต่อหมัดเลยครับณขณะนี้กลับมาเป็น16ครับลายแคบกว่าแลใน แล้วก็ดันกันยาวๆอีกทีนึง มาวัดกันครับปลายเกียร์เกียร์ซิ่งเป็นอย่างไร โบไม่ใหญ่เกียร์ต้องซิ่งครับรุ่นนี้โบใหญ่ไม่ได้ครับเพราะผิดกฎกติกามารยาท ยาวๆไปครับ16กับ81ไฮไลท์อันดับ1กับ2โอ้ยืดแล้วครับ16ยืดแล้ว โอ้โห วันนี้ โชว์ฟอร์มครับ โดยเฉพาะการมีกล้องติดรถภายในนี่เห็นชัดเจนครับว่าลายของแต่ละคนเป็นอย่างไร โอ้นี่มาดูต่อนี่92นี่รีโวครับ รีโวของเสียทรง ทรงศักดิ์กรสิริสืบสกุล
16นี่อยู่ในคลาส A
ครับ
แล้วก็81อยู่ในคลาส B
ครับ
สองคันคนละคลาส 39
อืม อืม
39อยู่ในคลาส B
อืม
แสดงว่า81เอาขึ้นแล้วเหรอแป๊บเดียวมาคืนละ
ครับ มาแล้ว99 ก็มาครับ99ก็มาครับเมื่อกี้นี้สตาร์ทไม่ติด
ไม่ยอมเหรอ มาแล้วไง
ขึ้นมาเป็นอันดับ7ครับ
โอ้
กำลังแซ
จาก 13เนี่ยนะ
ง7ครับโอ้โหแซงโหดแต่ก็กลายเป็นลาย 7หรือเปล่า
แน่มากแน่มากแน่มาก
แซงพี่บอย
บุญยางบุญยาง
แซงพี่บอยชลบุรีครับ
ชลบุรีเหรอ ร้านอยู่ทางซ้ายมือนะ
ครับ
ใหญ่ๆเลย
นี่แซงพี่บอยดูกติไปแล้วครับเบอร์7
ครับ เอ๊ะแล้วเจ้าของร้านมาไหมเนี่ย
เจ้าของร้านมาสิ
อ๋อเขาต้องมานะ
มาอยู่แล้วมาดูลูกทีม ดันกันไปครับดันกันไปทางตรง ออสเอเทคกำลังโดนแล้วครับ99มาแล้วสำลิดครับบุญยาง จัดหนักๆโอ
เอ๊ะออส้ทำไมร่วงล่ะ เมื่อกี้อยู่ที่2อยู่นะ
ผมว่า ใช่ เหนื่อยเล็กน้อย
อ้าวเรียบร้อยบอลเลนเข้าพิษอีกแล้ว
ไม่พร้อมครับวันนี้วริศอรยับเก่งเลสซิ่งเว็บ
อ๋อยกมือไม่ได้เอาหนึ่งนะตอนส่งซิกนะ
เข้าพิษครับเบอร์ 93อีซูซูคันเก่ง
เอ๊ะ ปัญหาอะไรสักอย่าง
สวัสดีปะทักด้วยนะครับสดๆจากแอฟริกาปะทักทักมา
โอ้โหมาแล้วครับขอบคุณเฮียผมดูนะก็ไปท่องป่ามากเลยนะ
ใช่
ตามเฟซทุกวันเลย
ครับ
ปะทักทักมาแล้ว
ครับ
บอก Good morning คุณพิทักษ์บาดเปลืองครับ
ครับ
พักมาจากแอฟริกา
ทักทายพี่เอก
เมืองอะไรเมืองอะไร
กำพลด้วยนะครับ
เอามาด้วยเหรอ
มาครับมาดู
โอ้ซูบารุ
ไปยาวๆนี่ครับออส
ครับ
<laughs> ออสโดนยืดครับเห็นชัดเจนทางตรง โดนยืดนั่นน่ะ
ทำไม ออสกินขนมปังเหรอ
ไม่รู้พี่
โรตีแล้วยืดเลย
โดนยืดเลย
เอา46เข้าพิษ
อ้าว46เข้าพิษครับโดนัทเลสซิ่งณัฐพรนามจักร
ครับ โอ้เนี่ยไหม
แผ่วไปเยอะครับเบอร์39แผ่วไปเยอะ
เอานี่กลุ่มหลังมาละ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 
กำหลังอ่ะ 11 96นี่อยู่อันดับ8กับอันดับ9ไพฑูรย์กับพุทธิชัย
ครับเอ๊ะแล้วเบอร์11อ่ะ
เบอร์11 อยู่ 8ไงไพฑูรย์ไง
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ อย่าบ้วยนะ
เดี๋ยวบวย
ไพฑูรย์มาสิริกุล
ยังอยู่
คัดเอคัดเอ
เนี่ยครับ เฮียบ้วยไพฑูรย์นะฮะรถสีใหม่แปะชัดเจนว่าเป็น Isuzu
ครับ
มีโช้คอัพ YSS ให้การสนับสนุนในเรื่องของช่วงล่าง โอ้โห ไปยาวๆ
เบอร์92
92กับ69นี่อันดับ 3กับ4ครับ92นี่รีโวฮะรีโว
ครับ 92 อ้าวเบอร์16ไปไหนอ่ะ
16อยู่อันดับ2
ไม่แล้วหายไป
อ้าวเหรออ้าว16เข้าพิษยังไงโอ้ยเอกลักษณ์น่าเกิดเห็นไหมบอกแล้ว
นี่ไง โอ้โหนำขึ้นมาเลย
ว่าอย่าให้เหมือนกับมีปัญหาครับ เศร้าเลย
แต่ที่คุณบอกถ้าไม่พังก็
จบสวย
โอ้
เห็นไหมทั้ง16ทั้ง46เลยทีมเดียวกัน
ใช่ไหม
ไม่รอดทั้งคู่
โดนัทเหรอ
เศร้าเลยครับ
เอาละตอนนี้เบอร์92ต้องการ ขึ้นไปหัวตอนนี้มันมีปัญหาเบอร์69ใช่ไหม69หรือเปล่า
69ลือชัย
ลือชัย
กำลังไล่92อยู่
เอาละเดี๋ยวดูนะครับลือชัยจะเป็นไงบ้าง92เป็นไงบ้าง
92ขึ้นแล้วผมว่ายากครับพี่16กลับมาใหม่
16 ออกต่อครับ
โอ้ย
สู้ต่อ
เตยทีดีแจ้งหน่อยเบอร์16เป็นอะไรแจ้งในแชทหน่อยเร็วๆแจ้งหน่อยใน
เอกสิทธิ์เกียรติกมลครับ
คอมเมนต์
เป็นผู้นำ ทรงศักดิ์กรสิริสุตกุล แล้วก็ลือชัย แล้วก็อ้าว พิษหมดเลยนะ99อยู่ใช่ไหมสมิธขึ้นมาละสมิธก็ที่4แล้วนะ
ครับ
ที่5สนุกครับ เมื่อกี้ หมอดูจร คาดการเบอร์16ไว้
ครับ
เป๊ะ ทำงานกับหัวนะ
ถูกต้องครับ เขาขับดี
ออกใหม่แล้วนี่
อ๋อ
ออกไปใหม่ โอ้โหดูอันดับ2กับ3ครับ2กับ3ครับ2กับ3ครับมา ลือชัยครับลือชัยกับทรงศักดิ์ วันนี้ล้อไม่หลุดแน่นอนครับ
ครับ
นี่แหละครับไล่เลยครับตอนนี้
เหลืออีก7รอบครับณขณะนี้
69นี่อยู่อันดับ 1C นะตอนเนี้ย
จ้ะ
อันดับ 1C เลยนะ
จ้ะ
8 อันดับ 1B
อืม
92อันดับ 1A
อืม
อันดับ 2A นี่น่าจะเป็นหมายเลข11 29ไล่ตามมาโอ้โหพลิกเพียบเลย4 6 13 13เขาพลิกด้วย เขาพลิกแล้วไม่ออกแล้วนะ
ไม่ออกแล้วครับมีปัญหา
เกิดอะไรขึ้นครับเบอร์16
16ยังไม่มีคำตอบครับ
under อะไรนะ
เดี๋ยวดูก่อน under investigation
อ๋อ close pit lane
crossing pit lane exit line
ทับเส้นขาวใช่ไหม
ทับเป็นขาวโดนปรับอีก
เอานี่ออกมาต่อ
แย่เลย ต่อครับ
ออกมาต่ออีกแล้วครับ สู้ต่อสู้ต่อ815 81เป็นเกิดอะไรขึ้น81เกิดอะไรขึ้น
เอา
ตกมาอยู่อันดับ2ครับ
8 81โดน92 แล้ว
โอ้เอาละตอนนี้เปิดปัดน้ำฝนแล้ว
เอาแล้วครับ สิงห์ขนองนา
อ้าว81 กับ69อย่าทำเหมือนบางแสนนะ
จ้ะ
คู่นี้ก็โหมันโอ้โห81ขึ้นอีกแล้ว โอ้นี่แสดงเขาจ้องเลยนะ
ครับ
รอรอรอไล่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  ไล่จากอันดับที่5ใช่ไหม
ครับ
อ้าว1 2 3ตำแหน่งเปลี่ยนนะฮะ
ไปยาวๆนะขนาดนี้เหลืออีก6รอบสนามนะครับ
ครับ
เอา93 ครับวลิตอร้ยับ
โอ ควันดำ
โดนควันดำออกไปวิ่งใหม่ครับสำหรับเก่งเรซซิ่งเว็บ
ครับ
เดี๋ยวดูครับว่า81นั้นจะสามารถที่จะไล่92ได้หรือเปล่าสำหรับเสียทรง
จะเอาคืนไหม
ใช่
แม่ เขาบอกว่ากดอีกนิดนึงได้ไหมเมื่อวานนี้ก็คุยทับกันนะ
ครับ
เขาบอกโอ้ถ้าวันนี้นะ ถ้ารู้มาใกล้เนี่ยจะเดินอีกนิดหน่อย นี่เป็นไง
69ลือชัยก็ไม่ธรรมดาครับทางตรงมาจัดกันยาวๆหน่อยแล้ว
ครับ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาด้านขวา
รีโวตบขวา
ไม่ได้ครับ
เดี๋ยวยังเหลืออีก2ช่วงความเร็วพี่ยังมีลุ้นเป๋หน่อยนึงครับโอ้ย
ครับ อีก6 รอบใช่ไหม
โอเวอร์ไปหน่อยนึงครับจังหวะเสียเลยครับน่าจะโดนด้วยครับ
เอาละทางตรงแย่งกันแล้วทางตรง
โดนครับ 81แต่ลายเป็นของ 81
โค้งหน้าเป็นโค้งขวา ใช่ไหมของ81
81ครับลายเป็นของ 81
แล้วก็ปล่อยยาวไป1 กิโลใช่ไหม
ใช่โลยาวๆดันโลกันไปครับตอนนี้ ความเร็วกระบะนี่ต้องบอกว่าวิ่งกันมา2 นาที 6นี่น่าจะมีประมาณ170นะครับในช่วงทางตรง มาดูต่อครับ ไปไปมามาตอนนี้ครับ 99 หลังจากที่เข้าพิษมาขึ้นมาอยู่อันดับที่ 4 แล้วครับ เร็วมากสำหรับสำริด
มาแล้วใช่ไหม
บุญยาง โอ้โห จะเก่งไปไหนนี่
จะเร็วไปไหน
ใช่ เร็วจริงครับ
สงสัยจะไปลอยกระทง
เอ้ยอีกนานพี่
เอารีบงานรีบ
เอาสงกรานต์ก่อนไหม
สงกรานต์เลยไปแล้ว
อ๋อเหรอ รอบสนามที่เหลือครับ จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวลองดูครับ เบอร์ 7 นี่พี่บอยดูกติครับ ยังวิ่งอยู่ใช่
ยังวิ่งอยู่นะ
แหม
เป็นไงมีสายเล็กน้อยไตตัน
<laughs>
สายเล็กน้อย
น้องหนึ่งประสิทธิ์กัญญาบอกว่าอยากแข่งมาก ใครห้ามนะน้องมาสิ พี่ก็รอเชียร์น้องอยู่
แล้วเขาอยู่ไหนล่ะ
อยู่ชลบุรีอยู่ตอนนี้
เขาเลย เอ๊ะเขามีทีมเขาเหมือนกันนะ
มีเมื่อก่อนพี่พีทดูแลอยู่ พี่พีทเป็นเทรนเนอร์ให้
ประสิทธิ์การยาง
ใช่
ใครใกล้ก็ไปใช้ได้บริการ
จ้ะเนี่ยชลบุรีกันเนี่ยมีบุญยางกับมีประสิทธิ์นี่แหละ
ใช่ไหม
โอ้โห 92 setting มาปีนี้เนียนมากครับ ราคาเท่าไหร่นะพี่ที่พี่บอกอะ ของเบอร์ 92อะทรงศักดิ์อะ
เกือบล้าน
เกือบล้าน
ทำใหม่
ทำใหม่เกือบล้าน
ทุกอย่าง
รีโว
แล้วก็มือเซตหลินปิง
สุดจริง
มนตรีดีเซลจูเนียร์
ครับ
แต่คันหน้าเนี่ยมนตรีดีเซลตัวแท้ ผมบอกแล้วไงเนี่ยรถหมายเลข92เนี่ย ทุกอย่างจากอเมริกาหมดเป็นล้านนะนี่เรื่องจริงนะ
เชื่อ
เมื่อวานนี้ครับบอกว่าของจริงพี่
ครับ
ค้นหาทุกอย่าง
ครับ
ที่จะต้องเอาโตโยต้าไฮลักซ์รีโว่ขึ้นหัวแถวได้
ครับ
ถ้าวันนี้จบอีกหนึ่งวันโอ้โห double
อ่า
winner
อ่า
ฉะนั้นก็มีนี่เป่าฮื้ออีกทีนึงแล้ว
เอา99เข้า pit อีกแล้วครับโอ้
อ้าว
โหยังไง
แป๊บเดียว
เข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออกเสียวเลย แม
อ๋อ่พูดถึงประสิทธิ์การยางไม่ยอม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อครับมาดูกันต่อครับ
ครับ อีก4 รอบ
สี่รอบอะไรก็เกิดขึ้นได้
ความร้อนแรงมันจะไปถึงไหน
จ้า
แล้วก็สิ่งที่กำลัง
โอ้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 ย
ทำการแข่งขันอยู่นั้น รู้อยู่เขารู้อยู่ว่าลายยอมกัน
จ้า
เอานี่ออกไปใหม่ออกไปใหม่นะ
ออกไปใหม่
อย่านะเส้นขาวก็ไม่ได้นะ ออกรอบไหนนี่โดนเลยนะ
โดนเลย
เป็นเงินนะคะ
4-5,000ก็ว่ากันไป
ครับ จบจากรุ่นนี้แล้วมอบรางวัลนะ
ครับ
เบรกมอบรางวัลรุ่นอีโคกันเลยนะ
ครับ
นี่ เดี๋ยวจะได้ ตอนมอบรางวัลไม่ต้องห่วงนะครับ
ครับ
เรามีผู้ดำเนินรายการพิธีกร ระดับโลกฮะชื่อจอห์นจะไปมอบรางวัล
โรคอะไรพี่ โรคไตไหม
ยังไม่เป็น
ไตถามหัวจาม
โอ้
ได้ไหม
เอาแถมแม่งจ๋าได้ยินนะฮะ29ยังอยู่นะไม่ได้ไปไหนนะ
29 อยู่ครับ
กำลังมีปัญหาเรื่องของระบบอยู่
เฮียเล้งเฮียเล้ง
ครับ
3 รอบกว่าๆครับ เรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
ขอบคุณทอสโก้ครับ มันดีเซล
ครับ
แรงๆ ให้การนำโดยในรุ่นนี้ครับ เขาเรียกว่าแต่รุ่นจะมีหัวเรี่ยวหัวแรงดูจากสติ๊กเกอร์ด้านหน้า
เบอร์ 29 ครับ เสียทรง เฮียเล้งนะฮะจรัสแจ้งกมลกุลชัยครับ ยังแปะ YSS อยู่ให้การสนับสนุนครับ โดนควันดำคืออะไรก็คือเรื่องของรถครับ ในเรื่องของการเหยียบคันเร่งกระแทกความคันเร่งในช่วงของทางตรงห้ามมีควันนะครับ โค้งได้ครับ แต่ทางตรงห้ามมีควัน เพราะก็ถือว่าดีเซล common rail บ้านเราคือรักโลกครับ รักสะอาด ฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีเรื่องของควันดำเกิดขึ้นปั๊บก็จะต้องโดนเรียกมาให้แก้ไขบริเวณพิษ
ก็คือว่ามันเป็นกฎกติกา
ครับ
ว่าควันดำในช่วงไหนก็ตามเนี่ยถ้าดำมาก
อืม
จะถูกเรียกปรับเข้ามา
อืม ถูกต้อง
เพราะว่าควันดำมากเนี่ยมันก็เป็นการปรับไง
ถูก
ปรับกล่องปรับปั๊มนะว่าเร่งเรื่องมาก
ใช่
ฉะนั้นก็ถือว่าเอาเปรียบ
ครับ
ควันดำไม่ได้
ไม่ได้
ตามกฎกติกาต้องถ้าเจอธงดำส้มหมายเลขนะ
ครับ
ต้องเข้ามาถ้า 3 รอบไม่เข้า
อืม
ธงดำ
ครับ
อีก3 รอบไหวไหมเนี่ย
มีคนบอกว่าโดนควันดำคือจราจรกลางตั้งด่านตรวจครับ ใช่เลยครับชัดเจน
อ๋อเร่งบึ้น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 
ชัดเจนครับ
อันนั้นเร่งเองด้วยนะ
ครับ เร่งเองด้วย
ไม่ยอมให้คนขับเร่งนะ แต่ส่วนใหญ่จะผ่านนะ
<laughs>
ส่วนใหญ่จะผ่าน เร่งปืดปืดไปตั้งให้มันร้อนนะให้มันรถติดเหมือนกันแหละ
ครับ
แถวบ้านผมก็มีนะ
มี มาดูกันต่อครับ 2 รอบกว่าๆครับ
ไม่จบอ่ะ
อย่างนี้ 16 กลับมาแล้วครับโอ้
โธ่ ฮะ
กลับมาเป็นอันดับที่ 5 ด้วย
เอกลักษณ์ดิโอ
เอกลักษณ์นาคเกิด
้
สุดจริง
ขึ้นมาหัวนะ เอาใหม่นะ
เอาใหม่ เอาใหม่
แต่เราต้องผ่านหมายเลข7ก่อนเนาะ ใช่ไหม
ใช่
ขึ้นหมายเลข7แล้ว
คือแล้วเหรอ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อ๋อ 7 ยอมให้ 7 ยอมให้
ขึ้นหมายเลข7แล้ว
สดจริงครับ
โอ้ยแต่ความแรงมันต่างกัน
ใช่ 16 นี่ XCD Racing Cut จัดให้
จ้ะ อันดับ1หมายเลข92ครับโตโยต้าไฮลักซ์รีโวเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีครับ อันดับที่2หมายเลข81จะเป็นเชฟหรืออีซูเนี่ย
ครับ
อันดับ3อีซูแน่นอน นะครับ ลือชัย ยังเหมือนกับ โอ้92แม่เบานิดนึง81ทำท่าขยับ81เข้าไปลายไม่หลุดครับ แม่69ก็รออยู่69บอกเที่ยวนี้ล้อไม่หลุดแล้วนะ
จ้ะ
เอาแล้วนะ
อันดับ 1 2 3 ณ
ครับ
ขณะนี้ครับ ยังวัดกันไม่ได้ครับว่าใครจะได้อันดับ 1 2 3 เพราะว่ายังไม่จบการแข่งขัน
ลือชัยนี่ถ้าจบ3ออนก็เป็นที่หนึ่งในรุ่น 92ก็ที่ 1A 81 ที่ 1B
ที่หนึ่งกันหมดเลยในรุ่น
ครับ 3คันในรุ่นหมดอ่ะ
ใช่ แต่ว่า overall นี่ตามลำดับ
16เป็นไง16 16อยู่อันดับ 2A
จ้ะ
4 on หมายเลข7ที่2 4 5 on
ครับ
เฮ้ย โอ้โห เกือบผมนึกกระโดดไปแล้ว
ยัง
แม่
69นี่ก็คนเชียร์เยอะครับ
ใช่ไหม
แสบออโต้แม็ก
อ๋อที่ไหนอะ
ที่ไหนอ่ะ
แสบออโต้แม็กไม่รู้เหมือนกันนะรู้แจ้งมาด้วย
<laughs> ครับ
จะได้บอกตำแหน่งที่อยู่
ครับ
นี่จะเข้ารอบนี้รับป้าย final แล้วนะ
ถูกต้องครับ
โอ้โห เห็นไหมว่า โตโยต้าไฮลักซ์รีโว พลังมีครับ อึดทนประหยัดสโลแกนเขา
ครับ อืม อ๋อ มีแจ้งมาแล้วอยู่ราชบุรี อยู่ราชบุรีแสบออโต้แม็ก
อยู่ราชบุรีอ่ะ อ๋อ
ขอบคุณนะครับ คุณวอคุณปานวิทย์แจ้งมา
ตรงไหนในเมืองนอกเมืองหรือเส้นไหนใบพัดแจ้งด้วย
อัมพวาอัมพวา
อ๋ออัมพวา อัมพวานี่นะ
สมุทรสงครามอัมพวาราชบุรีเชื่อมต่อกันหมดนะ
ครับ ครับข้างในนี่ทะลุหมดเลย
จ้ะ
มีร้านมะพร้าวอร่อย
โอ้โห อร่อยอร่อย วิวสวยแถวนั้นชอบ
ครับ
1 2 3ครับ แต่ว่าเป็นที่หนึ่งในรุ่นหมดเลยนะครับ A B C จริงๆแล้วไม่ต้องไปแลกกันก็ได้
จ้า
คือตอนนี้คือขอแค่หล่อ ถูกไหม
ไม่แต่ว่ายืนอันดับหนึ่งเนี่ยสูงสุด
ครับ
2กับ3อยู่คนละข้าง ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา แม่
โอ้
ลายเป็นของหมายเลข 81
ยโอ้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 ยเอา81นี่แหม บานไป69บานตามครับ
อ้าวรับ final lap ไหมเนี่ย
ใช่ป้ายสุดท้ายแล้วครับ
เปิดไฟหน้าแล้ว
เปิดไฟหน้า
รีโวเปิดไฟหน้าแล้ว
เขารู้นะว่ารอบสุดท้ายนี่เปิดไฟหน้าเนี่ยนักแข่งมืออาชีพ
ครับให้รู้ครับให้รู้ครับ
ดันไปยาวๆ69 ต้องใจเย็นหน่อยนะครับ
นี่ อดีตตำนานทางตรง 402 เมตรนะ
ใช่
ฉายาสิงห์ขนองนา
บางปูอะไหล่ยนต์
ครับ
อ๋อเขาบอกว่าแสบนี่อยู่วงเวียนอัมพวา สมุทรสงคราม
อ๋อขอบคุณครับ
จ้ะ
ไปบริการได้นะแสบล้อแม็กใช่ไหม
แสบออโต้แม็ก
แสบออโต้แม็ก
แต่เย็นๆโอ้ย 69เค้นเกิน
เฮ้ย ไม่ รอบสุดท้ายเนี่ย
ก็นั่นแหละพี่
ต้องบอกว่าต้องพยายามแล้วล่ะ แต่ว่าผมว่าเบอร์81กับ69เนี่ย น่าจะมีแผลใจนะ
ทำไมอ่ะ
ก็ดูพยายามจังเลย
อ๋อไม่หรอกเขาต้องพยายามเอา92ให้หล่นมาให้ได้
ใช่ไหม อ๋อทุกอย่างจบปีไปทิ้งไปหมดเริ่มปีใหม่
ครับ ใช่เพราะอย่าลืมนะรีโวไม่เคยขึ้นมานะ
นะ ไม่เคย
ปีที่ผ่านมาไม่ได้ขึ้นนะ
แต่ก็ได้ประเภทมีโพเดียมตลอด
ใช่แต่คือตั้งใจไง
แต่อย่างนี้ปีนี้เนี่ยถ้าจบอย่างนี้เนี่ย2สนามติด
ครับ
โอ้โห
หล่อเลยล่ะ
มีเลี้ยงใหญ่
อ่า
ขอบอก
อ่า
โตโยต้าทีมไทยแลนด์เนี่ยมีเลี้ยงใหญ่
อืม
คือรถคันนี้เนี่ยโตโยต้าคุณศรีพงษ์เนี่ยมอบให้
อืม
แล้วให้ไปทำเองเอ้ย 81 เป๋เป๋
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเอา
โอ
69ใจ้เย็นๆแม
ไม่ได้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 
่
แม่
เล่นเอา81เวอร์เนี่ย81หลุดแล้วครับตอนนี้81เครียดนะครับดูจากลายเครียดมากครับ
เครียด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 
โดน8โดน69ไล่แบบนี้
แล้วมองกระจกข้างด้วยนะ มองกระจกข้างด้วย โอ้โหโอ้โหเอาละเหลือนิดหน่อยตามปิดเลยตามปิดเลยขึ้นซ้ายแทงขวา
โอ้โห ดูดลม ดูดลม
หลอกมีหลอกล่อเลยนะ
เอาล่ะตอนนี้ติดรถล็อกรอบ
เอาละตอนน็อกรอบนี่แหละ
ตอนนี้แหละ
ตอนน็อกรอบนี่แหละ
จังหวะช่วงชิงโอ้ย 69 69 69 ใจเย็นโอ้โหดูเบรกล็อกเลย
ครับ ทันไม่ทันทันไม่ทัน เข้าทางตรง
ไม่รอดแล้วครับตรงนี้โดนทิ้งยาโอ้ยเอา
เข้าเอ้ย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 
81เฮ้ยไปไหนกลับมาก่อนบ้านอยู่นี่บ้านอยู่นี่โอ้ขึ้นเปล่าขึ้นเปล่าโอ้ยเอาแล้วครับเรียบร้อยเรียบร้อย69ขึ้นแล้วครับโอ้โหตอนจบครับพี่น้องโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวอีกหนึ่งรอบ
เดี๋ยวเจอต้องตบกระโหลกแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไปเฉยๆก็ได้
<laughs> เออ
ตรงเนี้ยรักษาแนวก็อยู่
เออ
แม่ถึงบอกไง
ตอนจบครับพี่น้อง
แม่
โอ้โห
แล้วเกือบโดน16ด้วยนะ
เออ
เกือบโดน16ด้วยนะ
บอกว่าใจเย็นๆกันโอ้โหกลายเป็นว่า81ครับล้นเองครับ69เลยเสียบเข้าไปช่วงสุดท้ายไม่เกิน20เมตร
เย็นไม่ได้
ยังบ่ายอยู่
ใช่
จ้ะตามนั้น
สู้กันครับ
สุดจริง
จบ เกมของการแข่งขัน
มัน
ครับ
เหนื่อย
โตต้าขึ้นหัวอีกแล้ว
ใช่ โตต้า ทำได้อีกแล้ว
ครับ
ณสนามที่2นี่แหละครับพี่น้องครับการแข่งรถ
แม่ อันนี้ต้องบอกลงมานี่ช่างตบนักแข่งเลยนะ
<laughs>
ไม่ใช่นักแข่งไปว่าช่างนะ
เออล้นเอง
แม่โอเค
คือพยายามเต็มที่ครับเพราะว่าโดนกดดันมาเยอะสำหรับหมายเลข81
คืองี้ 69เขาก็พยายามผมบอกนะรอบสุดท้ายเนี่ย
ใช่
เขาต้องพยายามขึ้นให้ได้
จ้ะ
คือเขาไม่ได้สนใจว่าในรุ่นแล้ว
อืม
การขึ้น1 2 3 4 5เนี่ย แข่งเสร็จแล้วไปคุยกันจนกว่าจะมีแข่งต่อ
คุยกันเป็นเดือนอ่ะ
ใช่ แล้วต่อไปนี้ไปคุยกันที่คุยที่บางแสน
ใช่เดือนมิถุนายนนะครับสำหรับงานบางแสนกลางปีเลื่อนจากพฤศจิกาเป็นเดือนมิถุนาเริ่มปีนี้เป็นปีแรกนะครับ
ครับ ปลายเดือนปลายเดือน ครับปลายเดือนนะจ๊ะ
ปลายเดือนนะฮะ
เดี๋ยวมีการมอบรางวัลนะครับ
ครับ
เริ่มจาก Thailand Super Eco
อืม
Production
จ้ะ
Compact
อืม
และ Pick Up ที่ออกไปเมื่อกี้นี้
ครับ
เดี๋ยวจะเอาไปแล้วทีมงานมอบรางวัล
อืม
ไปแล้วจอน
ได้พี่
ไป standby แล้วให้คอยถือร่มเดี๋ยวคุณดำ
อืม
ไม่ต้องมีสาวถือร่มด้วยนะ
จะทันหรือเปล่าหรอก
ทันทันทัน
นี่แหละครับ อย่างที่บอกครับว่าการแข่งนะครับ รถอาจจะแรงกว่าแต่ถ้าเกิดว่าลนนะครับ หรือว่าเครียดก็จะโดนกดดันแล้วตัวเองก็หลุดไปจนได้
ขาซ้ายขาขวาเนี่ยนะ ยกพาดกันนิดเดียวโดนเลยนะ
ครับ
คุณเดินจากเบรกมาที่คันเร่งถูกไหม
ถูก
แล้วคุณสับเกียร์
ครับ
ผิดพลาดแค่กิ๊กเดียวนะ
อืม
อย่างที่เห็นนะ พอล้นแล้วเกือบพลาดนะ
อืม
ล้นไปเนี่ยเกือบกำแพงนะ แสดงว่า run off ก็ทำไว้กว้างมาก
ครับ
ถ้าคุณเข้าไปกองกวดนี่นะ อีกนิดเดียวนะตามภาพในมุมจอเนี่ย จบ
ใช่ครับ
แม่ ผลตามนี้ครับ ทรงศักดิ์ ลือชัยเอกสิทธิ์เอกรัตน์พงษ์พันธ์ สมิท ปิรวัฒน์ไพฑูรย์ พุทธิชัย วริศ